อีกแล้ว กระสูบ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ตัว นี่ ชะโดมาไปนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hookhunter นะครับ วันนี้ตั้งใจจะพาทุกคนออกไปตีปลาช่อน เพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้วแต่ พอมาเจอสถานการณ์จริงคือ โอ้โห น้ำในคลองยังเยอะอยู่เลยนะครับ ข้างๆนี่คือแห้งหมดแล้ว แต่ว่าในคลองอ่ะยังเยอะอยู่ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตีกระสูบแล้วกันครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อปลั๊กจีนนะครับ มันติดกระเป๋าอยู่แค่ตัว2ตัว ก็เลยเลือกใช้เหยื่อปลั๊กจีนละกัน ลองไปดูนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานมาฝากทุกคนหรือเปล่า ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ต้นด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม
โตจริงๆ นั่นเห็นว่ามันขึ้นแวบๆเมื่อกี้ชะโดป๊อก ชะโดป๊อกครับ โอ้ย อย่า ถ่ายรูปก่อน ขอถ่ายรูปแป๊บนึงก่อน นี่ ตีกระสูบเห็นมันขึ้น ว่าเอ๊ะ นี่ ชะโดป๊อกครับ <laughs> ชะโดแรกตัวแรกของปี สุดยอดเลย เดี๋ยวปล่อยนะครับ ขอถ่ายรูปก่อน อันนี้ปล่อยนะครับ ไป <laughs> ว่าแล้วต้องกัดแน่เลยนู่นไปแล้ว อีกแล้ว กระสูบ กระสูบน้ำไหลอีกตัวครับ นี่ <laughs> กัดสวยเลย สุดยอด ขอถ่ายรูปสักรูปนะครับ โอ้ ขอถ่ายรูปหน่อย โอเคปล่อยนะครับ กลับไปใช้ตัวเดิมนะฮะ ลมก็แรงเหลือเกิน ตียากฮะ โอ้ย ติดแล้วครับ มาแล้วครับอีกตัว ชะโดอีกตัว ตัวนี้เอง นี่ ชะโดอีกตัว มาแล้ว นี่ฮะ สวยไหมฮะ โอ้ เอ้ย นี่ ชะโดอีกตัวครับ นี่ ป๊อกอีกตัวตอนนี้ช่องน้ำไหลนี่มีแต่ป๊อกแล้วครับ โอเคได้อีกตัวนะฮะ เดี๋ยวปลดปลาแล้วเดี๋ยวเราปล่อยนะครับตัวนี้ สุดยอดครับ เดี๋ยวก็ตัวนี้ ก็ปล่อยเหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะเหยื่อให้ดูเหยื่อกัน เหยื่อกระสูบนะฮะ ต่อเลย ยังมีอีกฮะ ปล่อยทุกตัว action ไปละเอียดจริงต้อง มีจริงเลย เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ตัว นี่ ชะโดเหมือนเดิม นู่นเขา เต็มคำ กระแทกไม่ได้เลย เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้กินอะไรเข้าไป โอ้โห กินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้ครับ นี่ ดูท้อง โอ้ สุดยอด ตกลงนี่มาเล่นปลากระสูบหรือมาเล่นอะไรครับเนี่ย ตามน้ำไหลนี่มีแต่ชะโดทั้งนั้นเลยกระแทก ตรงผักตรงที่มันเป็นหญ้าตายนี่คือชะโดออกมาจับลงมาจับนะครับตัวนี้สวยมากเลยฮะ เต็มปากนะฮะ โอ้ สวยงาม ดูท้องฮะอันนี้ ไม่รู้กินอะไรเข้าไปน่าจะเป็นเหยื่อน่าจะรุ่นนี้ยังไม่ใช่ ปลาที่ไข่แต่สีสวยมากเลยครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ ความดุของมันฮะ ดูครับ นี่ฮะปล่อยนะฮะ เอาอีกแล้วกระสูบ กระสูบหรือเปล่า เฮ้ย เอ้ยกระสูบ โอ้ กระสูบครับ สูบ เฮ้ย โอ้ <laughs> กระสูบขีดนะ นี่ มีแผลนิดหน่อยก็เดี๋ยวปล่อยเลยครับผม ไปนะครับ มาอีกตัว กระสูบอีกตัว เอ้ยเดี๋ยว มาแล้ว ตัว กระสูบอีกตัวครับ นี่ ชื่อ หมาเลย อันนี้ปล่อยทุกตัวนะฮะอาจจะไม่เห็นปลารวมนะ แต่คือปล่อยทุกตัว นี่ครับอีกตัวกระสูบ ไซส์น่ารักน่ารักนะครับเดี๋ยวรีบปล่อยนะฮะมีแผลนิดนึงตัวนี้ ไม่รู้โดนชะโดหรือเปล่านะครับกัดมาอันนี้รีบปล่อยดีกว่านะครับ แต้มที่5แต้มที่6แต้มที่7แล้ว สุดยอด นี่ฮะ เอ้ย นี่ครับผม ปล่อยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้ว วันนี้ตั้งใจมาตกปลาช่อนนะครับแต่ มาเปลี่ยนแผนมาเจอ เป็นหมายน้ำไหลนะครับตั้งใจจะจบลองเปลี่ยนเป็นกระสูบดูกลายเป็นโดนชะโดครับผิดคิวไปกันใหญ่ ก็ผิดคิวในผิดคิวอีกทีนึง ก็ได้ชะโดไป4นะครับปลากระสูบอีก4ก็ถือว่าได้สนุกเลยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ต้นด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปตกปลาอะไร คอยติดตามกันนะครับ วันนี้อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผมแล้วก็วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ